ขณะนี้นะครับ วาฬก็เริ่มมีการ แห่กันช้อนมากขึ้นประมาณสัก สามสี่ รายเลยทีเดียวนะครับ ใน ประมาณช่วงที่มีการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยแหละนะครับ แล้วราคาชิบะไม่มีการขยับ ฉะนั้น ชิบะ ในเดือนสิงหาอาจจะมีการขึ้นรอบใหญ่ๆ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากตอนนี้วาฬ Ethereum นะครับ ก็ได้ซื้อชิบะเพิ่ม ซึ่งมีหลายรายการเลย แต่เราจะเจาะวาฬตัวหนึ่งก่อนนะครับ ที่เป็นข่าวใหญ่ทางสยามบล็อกเชนนะครับ นั่นก็คือวาฬ Gimli นะครับ ก็มีการทำธุรกรรมสำคัญเนี่ยสองรายการ คือมีการซื้อชิบะเพิ่มนะครับ รวมประมาณ สามแสนแปดหมื่นหกพัน ล้านชิบะนะครับ แล้วก็ มีการซื้อในราคาประมาณ สี่ ล้านดอลลาร์ โดยมีการซื้อนะครับทั้งหมด สอง ธุรกรรมนะครับ รวมเนี่ย ก็เยอะเหมือนกันนะ อ่ะ เรามาดูด้วยกันนะครับ เขาบอกว่าในธุรกรรมครั้งหนึ่ง หรือครั้งแรกนะ Gimli ซื้อ Gimli ซื้อเหรียญนะครับ ชิบะมากกว่า อ่า หนึ่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่น เก้าร้อยล้านชิบะนะครับ ประมาณนั้น ในราคาประมาณ สองศูนย์ สองจุดศูนย์เจ็ด ล้านดอลลาร์ ก่อนที่จะกัดจัดการซื้อเพิ่มอีกนะครับ ที่ประมาณแสน หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันล้านชิบะนะครับ ในราคา หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านดอลลาร์ ในธุรกรรมที่สองนั่นเอง รับชมข่าวที่สองกันนะครับ เนื่องจากปริมาณการซื้อขายของวาฬ SHIBA INU พุ่งขึ้นประมาณ หกร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากราคาถือครองหลักนั่นเองนะครับ ดังนั้นการวิเคราะห์ของวาฬสแตทนะครับ ผู้ถือครองร้อยอันดับแรกของ SHIBA INU ได้รายงานว่าปริมาณการซื้อขายราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับ ที่อยู่ในประเภทการซื้อเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นถึง หกร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ตามข้อมูลของ Into the Block นะครับ วาฬ SHIBA INU ก็มีการซื้อตลอดเลยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เนื่องจากจำนวนธุรกรรมขนาดใหญ่เพิ่มขึ้น หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กิจกรรม ที่เพิ่มขึ้นในหมู่พวกนักลงทุนสถาบันนะครับ หรือวาฬเนี่ยก็กำลังซื้อ และมักจะทำด้วยธุรกรรมขนาดใหญ่นะครับ ที่มีการเพิ่มอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้พบว่าผู้ใช้งานมีอยู่เพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการวิเคราะห์ ผู้ถือครอง SHIBA INU รายใหญ่เหล่านี้ เนื่องจากวาฬคริปโตมีส่วนร่วมกับ SHIBA INU หลายล้านตัวเลยนะครับ ทำให้ปริมาณ การทำธุรกรรมขนาดใหญ่เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ในราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้น SHIBA INU ตอนนี้นะครับ เฉลี่ยตัวยอดดุลเนี่ย เฉลี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเอ็ด สิบแปด นะครับ จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ และ สามจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับ SHIBA INU ตอนนี้คือ อ่า อยู่ในช่วงราคาจิตวิทยาเนาะ นิ่งสักนิดหน่อยนะครับ มีการเพิ่มขึ้นลดลงประมาณเฉลี่ยประมาณ เจ็ดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เราเห็นแล้วว่า SHIBA INU เนี่ยจะตามเหรียญใหญ่นะครับ วาฬก็ได้ทำการสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงนี้ก็ย้ำนะครับว่าอาจจะไปตามราคา Bitcoin กับ Ethereum แน่นอนนะครับ เมื่อไหร่ที่ หลังจาก มีการประชุมของเฟดครั้งนี้นะครับ ใน วันที่สองเรื่องของ จี ดี พี เนี่ย ก็จะทำให้ SHIBA INU น่าจะมีการขยับราคาใหญ่ๆอีกรอบนะครับ ในประมาณต้นเดือน นะครับ น่าจะกลับขึ้นไปประมาณสัก สอง สองพัน สามพัน แล้วล่ะนะ ราคาน่าจะอยู่ประมาณนี้ ก็ข่าวต่อไปนะครับ จริงๆมาจาก Milkshake นะนะครับ เขาก็ได้แนะนำแล้วก็มีการโปรโมทและการข่าวตัวนี้นะ ผ่านชุมชนว่า เฮ้ย ขณะนี้ SHIBA INU กำลังมี partner ใหม่นะครับ partner อันนี้ชื่อ shopping dot io นะครับ ก็เป็น เป็น partner ที่สำคัญนั่นแหละนะครับ ของเหรียญมีม เพราะว่า shopping dot io จริงๆอ่ะ ก็มี partner กับ Luffy กับโวนอินุมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ คราวนี้ก็มาถึง SHIBA INU โดย SHIBA INU นะครับ ก็ได้ถูก โปรโมทนะครับ จากสองที่ด้วยกันก็คือ Albert นะครับ Arif นะครับ ซี อี โอ ของ shopping dot io นั่นเอง ก็มีการโพสต์นะครับของ ของ Milkshake ด้วยในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ เราก็ เราก็เห็นแล้วนะว่าเขามีการโปรโมทว่าเขามีการทำงานร่วมกันนะครับ พวกแพลตฟอร์ม shopping dot io อย่างเงี้ยเขาก็นำเหรียญนะครับ ไปเป็นส่วนหนึ่งในการชำระเงิน ในแพลตฟอร์ม shopping dot io นะครับ ก็นี่เป็นข่าวอัปเดตล่าสุดของ SHIBA INU มีสักประมาณสักสองข่าวด้วยกันนะครับ ในช่วงนี้ก็มีวาฬช้อนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าหลักแสนล้านจริงๆน่าจะมีแต่ Gimli ตัวเดียวนะครับ ที่ช้อนแต่ทำ ทำการช้อนเนี่ยหลายกระเป๋า นะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะช้อนได้เยอะแล้วนะ อุปทานมันมีอยู่อย่างจำกัดนะครับ เราก็ เล่นอะไรก็ ก็ต้องรอนะครับ ในเรื่องของการ stake เหรียญนะ ในค่า reflection นะครับ เพราะว่า เพราะว่ามัน มัน มันซื้อไปเยอะนะครับ อุปทานเกือบหมดแล้วล่ะ รอ อีกสัก สองสาม เดือนหน่อยนะครับ น่าจะมีการระเบิดราคาครั้งใหญ่ นะครับ แต่ในภาพรวมของเดือนสิงหาก็น่าจะขึ้นตามเหรียญใหญ่นั่นแหละนะ ข้อมูลก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็สามารถรับชมได้ในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็ทักมาได้ที่เพจได้เลย นะ เรามีกลุ่ม Shiba ด้วย มีกลุ่ม Cryptocurrency Community ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็แนะนำ กระดานตัวหนึ่งที่เป็นสปอนเซอร์กับเราคือ เอ็กซ์ ที ดอท คอม นะครับ เป็นกระดานที่มีเหรียญต้นน้ำนะครับ เราทำ stake เล่น future เล่น อี ที เอฟ ได้หมดเลยนะครับ ก็ใช้ง่ายนะครับ ก็เหมือน Binance นั่นแหละนะ โอเค ข้อมูลเนี่ยมีประมาณอย่างนี้นะครับ เราก็สนใจก็ทักเข้ามาที่เพจได้ เดี๋ยวส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้นะครับ และอย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง และผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ